น่าจะปล่อยนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยว
ปล่อยให้สุดครับ
อ่ะเอ้ยหมูพี
อ้าวและเซนครับมาอยู่ตรงนี้ครับเอเลสยิงใส่เซนไปก่อนครับและเซนครับต้องถอยครับจับได้ก็จริงครับและเก็บโทนี่ได้เอาครับแต่เอเลสยังฟรีอยู่ด้านหลังยังยิงอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมูพีนะ
ครับแต่ว่าเยคูเข้ามาครับแต่ว่า NTC กำลังจะแตกครับแต่ว่าด้านซ้ายมือครับหมูพี
บ้านแตกนะ บ้านแตกนะ หวยหวย
ไปครับหมูพีไปใหญ่กลับครับใหญ่กลับครับไปครับตีครับหมูพีใหญ่กลับแล้วและดูครับเอเลสครับรำสุดครับและทำเต็มที่ครับและใหญ่กลับครับไปครับไปครับหมูพีใหญ่กลับใหญ่กลับตีบ้าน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 หมูพีตี
ย้ายกลับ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  ย้ายกลับย้ายกลับย้ายกลับ ย้ายกลับ แพ้ไม่เป็นไรย้ายกลับ ย้ายกลับย้ายกลับ อย่าให้เขากลับไป ตีบ้านดิ ตีไป
ตีตีไปตีไปที่ไหนทารอนได้เป็นแชมป์ของเราเวลากับ2021ครับที่เทคทารอน
เกมมันวัดที่ตีบ้านไงล่ะไอ้นม
โอ้
Arena of Valor World Cup 2021